นวลแก้วนาดน้อง เจ้ายอดบัวขาย ในสวง ขอปุตสบัน มรณังตายโหงเป็นผีลงโหง ในดงป่าเศร้า
เฮ้ยเลิกเรียนสักที หืม วันนี้เราจะต้องไปทำงานอีก เอ้ยนักบาสของเรานี่มันหล่อเท่จริงจริงเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 เฮียมันจังหวะอะไรค่ะช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วยหานะครับช่วยผมด้วยครับ พ่อแม่ใครไม่รู้ครับมาเก็บด่วนครับเฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยว้ายว้าย ไม่ไม่ว้ายว้ายโอ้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 ยฮ่า
เฮ้ย กลับบ้านดีกว่า โอ้ย วันปีใหม่เราก็หยุดยาวเลย อืม สี่ห้าวัน สนุกใช้ได้ โอ้ย ฉันนี่ อยู่บ้านจะทำอะไรดี อ๋อ หนังเข้าใหม่นี่นะ หู มีหนังเต็มเลยอะ ธี่หยดสามเหรอ น่าดูเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคนหายใจอยู่ด้านหลังรถ สงสัยหูจะหนวกไปเองแหละ อืม เข้าบ้านดีกว่า โอ้โห บ้านแบบ ไม่ได้มานานเลยเนี่ย มานอนค้างคืนบ้านแม่ หูน่าอยู่ เฮ้ย รู้สึกว่าใครอยู่ข้างหลังเราเลย เฮ้ย ไอ้แกหัวล้นนี่ใครวะเนี่ยเฮ้ย
ลูจ้าหล่อจังเลยพอนะกันนะ
อุ้ยแม่มึงอะ ตาฝาดไปแล้วเนี่ย โอ้ย ผีเมื่อกี้มันตัวตัวตัวอะไรวะ ห้อยคอห้อยหัวห้อยอะไรมาไม่รู้อะตัวแดงๆน่ากลัวมาก อุ้ยแล้วเว้ย โอ้ย เอ้ยผมขี่สุดเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เออเออเออ เฮ้ยผี ตาฝาดไปใช่ไหม โอ้ยสงสัย นอนดึกเกิน อะไรวะเนี่ย แม่ง เกิดขึ้นแต่กับกูวันปีใหม่เอ้ยโอ้ย รถมันเวียนหัว ห้องนอน โอ้ย จะอ้วกเลยแม่งเอ้ย โอ้ย โอ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อีผีบ้า ทำไมเราเห็นมันไวจังวะ หรือว่าเราตาฝาดไปอีกเลยเหรอ เฮ้ย เริ่มกลัวแล้วเว้ยเฮ้ยเฮีย พานี้คงจะปกป้องผมนะครับ หลวงตาภาวัดน่ากลัวมากๆเฮ้ย เฮ้ยหลวงตาภาวัดจะต้องคุ้มครองผมนะครับ สาธุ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 นอนหลับแล้ว โอ้ย ใครโทรมาวะฮัลโหล มีอะไร
กูเจอมึงแล้วอีสุดหล่อ หล่อ มูโลพุโลพุโต แกเป็นผัวฉันนะ ฮะ
นี่เราเราเราฝันไปแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮียเฮีย ช่วยด้วยเฮียอะไรครับช่วยผมด้วย ไอ้แกไอ้ไอ้ไอ้แกไอ้แกไอ้แกหัวโล้นมันตามผม ขึ้นรถก่อน ช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยเฮีย มึงจะยิงกูเหรอเอ้ยเอ้ย เอ้ย มึงโดน งั้นมึงกับกูก็ไปเจอกันที่บ้านพ่อซะแล้วเฮีย หนีดีกว่า โอ๊ยโอ๊ยเริ่มเวียนหัวแล้วโอ๊ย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  โอ๊ยแม่งเอ้ยรถยังมาล้มอีกไอ้แกหัวรถวิ่งตามกูมา โอ๊ยกูเดินช้าอย่างกับเต่าเลยเหรอวะแม่งมันเดินตามมาทันอีก โอ๊ยเออ กระโดดหลบแม่ง ไม้สึงซะเออเอ้ยอ้วน เออ โอ้ย แสบตาไปหมดแล้วแดดมันส่อง ต้องรีบไปแล้ว แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยเหี้ยผีแม่งก็ไล่ตามกูไอ้สัตว์ เฮ้ยทำไมแม่งน่ากลัวจังวะสัตว์เฮ้ยเหี้ยหนังไล่ล่าแล้ววะเนี่ยเฮ้ยเหี้ยขี้จะรดตูดแล้วมั้งไอ้สัตว์โอ้ยเสื้อก็ไม่ได้เปลี่ยนเหม็นก็เหม็นเหงื่อไอ้สัตว์ผู้หญิงผู้ชายมาจูบกูอยู่ ต้องรีบไปต้องรีบไปโอ้ยโอ้ยทำไมรถมันสตาร์ทยากอีกวะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำมันหมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายตายตายแต่อีดอกตายตายตายซะ ตลกกับใครไม่เล่นนะ แกตายซะ จบกันสักทีนะ
เพราะฉันเคยโศกสัน เพราะรถรักยังร้อนงมงาย เพราะครั้งหนึ่งเคยรักเขาหมดหัวใจแต่กลับโดนผิดถ้อยคำช้ำในไม่อยากจะยืนหยัดให้เชื่อใจใครได้อีกครั้งฉันจึงต้องหลบเร้น เว้นจากการแสดงอารมณ์ ฉันจึงเล่นละครแสดงเป็นคนที่เก็บงำเอาความหลังมืดมนเนิ่นนานเสียจนหลงลืมว่าฉันนั้นเคยเป็นใคร รินกาย ลำพัง